ล่าสุดเมื่อคืนตีสองครับ
ครับ
ตีสองกับอีกสองนาทีในขณะที่ทุกคนกำลังหลับตำรวจบุกรวบนะฮะหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุกลางดึกเลยครับ พันตำรวจตรีเอกรัตน์จันมณีฮะตำแหน่งสารวัตร กองกำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปรามครับพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแจ้งว่าเมื่อตอนตีหนึ่งฮะคือข่าวมาตีสองแต่ตีหนึ่งครับจับกุมพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุผู้ต้องหาตามหมายจับศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับจับได้ที่ไหนครับที่มูลนิธิใจฟ้าครับ
อืม ครับ
เพราะมีหลักฐานอันสมควรเชื่อได้ว่า พระราชวิสุทธิวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกตเนี่ยแหละ
ครับ
ทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนเอง
ครับ
และของผู้ผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียซึ่งข้อหากระทำความผิดนะฮะอีกข้อหาหนึ่งคือเป็นเจ้าพนักงานคือพระเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ
เจ้าอาวาสเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
อืม
มีหน้าที่ซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายกับผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตอันนี้อีกข้อหาหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
คือข้อหาแรกเนี่ยคือยักยอกทรัพย์ข้อหาสองคือเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ครับ
อีกอันหนึ่งฮะกฎหมายฉบับฟอกเงิน
อืม
ฟอกเงินและสมคบกันตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยมีหลักฐานอันสมควรตำรวจควบคุมตัวครับหลวงพ่ออลงกตไปดำเนินคดีตามกฎหมายและแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาต้องทราบดังนี้ครับก็คือสิทธิในการที่จะพบและปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัว
ครับ
สิทธิให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้ใจวางใจเข้าฟังการสอบปากคำในชั้นสอบสวนสิทธิในการได้เยี่ยมติดต่อญาติตามสมควรสิทธิในการได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเจ็บป่วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังได้จัดให้ผู้ต้องหาสามารถติดต่อญาติหรือผู้ซึ่งผู้ต้องหาไว้ใจเพื่อแจ้งถึงการจับกุมและสถานที่ที่ถูกควบคุมตัวได้ในโอกาสแรกที่ผู้ต้องหามาถึงทำทำการเข้าใจสิทธิ์ของตนดีแล้วแล้วก็ตรวจร่างกายปกติมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่นำตัวหลวงพ่ออลงกตมาสอบปากคำที่กองปราบที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดเลย
เออ อืม
นะครับ ถูกรวบตัวโดยทางตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า อยู่ใน อ่า การสอบสวนของทางตำรวจนะครับ
อืม
ซึ่ง อ่า รายละเอียดอย่างดังกล่าวที่คุณโชพลเสนอ่ไป
อืมเอ อกองบังคับการกองปราบปรามครับกองปราบกองปราบไม่ใช่สอบสวนกลางครับเออ
อ่ากองปราบปรามกองปราบ อ่าขออภัยครับ นะ ตอนนี้นะครับก็ถูกดำเนิน อ่า รวบตัวมานะครับสอบสวนก่อน
คือ เป็นการแจ้งข้อกล่าวหานะครับยักยอกเงินวัด
ครับ
ยักยอกทรัพย์
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ
อันนี้กฎหมายอาญาสามข้อหา
อืม ครับ
ส่วนฟอกเงินสองข้อหาคือสมคบกันสองคนขึ้นไปกระทำความผิดฐานฟอกเงินและฟอกเงิน
ครับ
นะฮะก็จะมีห้าข้อหาที่ตำรวจจะต้องสืบสวนสอบสวนกล่าวคือตำรวจต้องมีหลักฐานอันหนักแน่นแล้ว
ครับ
จึงไปขอศาลศาลดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่าหลักฐานหนักแน่นจึงออกหมายจับออกไป
ครับ
นะครับเออไม่ออกหมายเรียกนะฮะอันนี้หมายจับเลย
อย่างงี้ ครับ อ๋อ
มาที่
ครับ
กองปราบ
อา
เพื่อที่จะสอบสวน
ครับ
สอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้สอบสวน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ครับ
นับแต่ช่วงเวลาการจับกุม
อืม
ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการผัดฟ้องฝากขังต่อไป
อืม ครับ
คำถามอยู่ที่ว่าแล้วเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เรียกตัวมาจับตัวมาเนี่ยไม่ได้ว่าเอามาเข้าคุกนะฮะ
ครับ
นำพระคุณเจ้ามาสืบสวนสอบสวนก่อน
อืม ครับ
หากสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย พบว่า จะต้องส่งฟ้องต่อไปหรืออะไรยังไงเนี่ย
ครับ
อาจมีการสามารถที่จะประกันตัว
อืม
เออประกันตัวในชั้นสอบสวนที่เรียกว่าปล่อยชั่วคราวนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
กลับวัดได้ถ้าไม่มีเหตุหลบหนี
อืม ครับ
หรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอาจจะทำแบบนี้ได้
อืม ครับ
อีกกระแสหนึ่งบอกต้องสึกก่อนหรือเปล่า
เออ
เออ
คือตอนนี้ยังไม่ได้สึก ยังเป็นพระอยู่ถูกไหมครับ?
จะเห็นพระหลายรูปเนี่ยโดนข้อหาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ที่โดนจับสึกเนี่ยเพราะผิดธรรมวินัย
ครับ
ผิดธรรมวินัยคือต้องลาสิกขา
อืม
ธรรมวินัยเนี่ยที่ผิดธรรมวินัยอย่างร้ายแรงคือการเสพเมถุน
ครับ
ฆ่าคนตายขโมยของ
ครับ
หรืออวดอุตริ
อืม
เนี่ยมีสี่อย่างนี้
ครับ
ที่ท่านจะต้องถูกจับสึกหรือลาสิกขาแต่ข้อหาพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะนิมนต์ให้ท่านลาสิกขาหรือไม่
อืม ครับ
หรือจะมีการให้ประกันตัว
อืม
และกลับวัด
ครับ
รอให้ตำรวจสอบสวนเสร็จแล้วก็ส่งอัยการฟ้องแล้วก็ดำเนินตามกฎหมายต่อไป
อืม ครับ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้หลวงพ่ออลงกตอยู่ที่กองปราบ
ครับ
ถูกตำรวจสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนไม่แน่ใจว่าตอนนี้สอบสวนกันเสร็จหรือยังนะครับซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้กองทัพสื่อมวลชนคงไปอยู่ที่กองปราบนะครับ
อืม ครับ ครับ